มื้อนี้เฮาสิ มากินตำหุ่งที่แบบเผ็ดที่สุด
ที่
ในชีวิตผมก็คือบ่เคยสิกินเผ็ดปานนี้ดอกนี่ครับผมสิตำแบบ ใส่แม่นเบิดเลย โอ้ โอ้หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด โอ้หน้ามืดหน้ามืด
Do you feel the vibes?
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ
ไม่ดีดีวะเนาะ
มื้อนี้เฮาสิ มากินตำหุ่งที่แบบเผ็ดที่สุด
ที่
ในชีวิตผมก็คือบ่เคยสิกินเผ็ดปานนี้ดอกนี่ครับผมสิตำแบบ ใส่แม่นเบิดเลย ซื้อมายี่สิบบาท อุปกรณ์ผมก็เตรียมแล้วล่ะ จะไผสิกินน้ำบ่ได้บ่นี่บ่
กิน
อิหยังกินเนาะแม่จะบ่กิน อ๋อครับบาท
ไปบ่ทัน
เตรียมไว้เบิดแล้ว
ซื้อบัตร
โอ้จักจะเอามาถืออย่างงู้นี่ก็ได้ ไปเก็บไว้ไว้ เตรียมกระเทียม เตะใส่ด้วยจะไปเตะมันเมื่อยบอลหัน ผงชูรส สูงใช่ปะ เฮ้ยแม่นผงชูรสวะ ใส่หลายแซ่บหลาย ตำนี่ก่อนปะน้ำมันฟง พอ อืม
เอาหมดถุง
เอ้ยใส่เบอร์ถุงแล้วครับ โอ้ยถ้าเบิ่งแล้วนะ เพิ่งกินเรื่องไห้เลยเดี๋ยวนี้
ตำตำตำเรื่องกิน เรื่องกินเรื่องไห้แท้ผมเหมือนกันไม่เคยกินเผ็ดปานนี้ยังเชื่อ ไม่ได้กินบักพริก
อืม ลูกแม่ค้าเก่าได้เนี่ยมาจันวะให้ว่าบ่แซ่บ โอ้แต่จะกินบักพริก ลุงสิเอาไปบดเถอะ จังมาตำ
นี่กินน้ำพริก
เฮ้ยทีเด็ดเลยนะไอ้โซ่
สุดยอดครับ กินก็ได้ กินไม่ได้ก็ทิ้งไปครับ
ไหน
เสี่ยโชคมาสั่งส้มตำ
เสียโซมาสั่งสมตังครับ
กินได้เป็นพอครับ เขาจะกินก็กิน แต่กูไม่กิน
ปวดแขนเลยนี่ น่าเหลือครับป่ะ
เบิ่ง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 
อ๋อมีหัน ก็ยอมฟงไว้พุ่นเด้ โอ้โห กำลังแขน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดอีกนิด ผมไม่ได้ใช้น้ำตาล
อืม อืม อืม
บ่ไหวเสียบดิ
โอ้ตอนนี้ยังเมื่อยแล้ว
มาเบื้องลวดบัดนี้ครับ มาเบื้องครับท่านผู้ชมครับ บักพริก
อืม
เสียบมือเลย
น้ำเอาน้ำตาลใส่ก่อน
มันได้น้ำตาลไหม มีกินลำ
บ่เบิดละ
อย่างนี้ส้มตำอะไรอย่างนี้ ตำนรก
ตำแล้วลูก
ส้มตำยายเพิ่ง
เพิ่งไปแล้ววันนี้ฮะอ่าของน้ำมันนี้ยังห่องกระจวงไม่ได้วันนี้ เอาหมกนาว
น้ำปลาก็บ่มี
น้ำปลาบ่ใส่ใส่หยัง ใส่เข้าไป
เดี๋ยวปลาร้าน่าตัว
บัวบ่ใส่ แม่ของบ่กิน อือ
อย่าไปเทศวะบ่มีมันเก่งว่ะ
เทใส่เลย
ก็สะดวกม่วนเด้อเท เทวันนี้ก็ว่ะ อ๋อมีเก่งเลยมึงเก่งแล้ว
ใส่ไปเลยหน่อยนี่
เปีย
เก่งไว้ยังเก่งไว้สิเบิดน่ะ
เก่งไหมมาได้อีก
โอ้โอ้เราเอาให้ขึ้นรวมจังซี่วะ ใส่ได้บ่นี่ ถึงน้ำไปซื้อมัน ไว้ใส่ได้อยู่ แม่นบ่ล่ะ
อืม
เสียบมือเลย
น้ำ เอาน้ำตาลใส่ก่อน
มันด้วยน้ำตาลนะ
มีกินลำ
บ่เบิดละ
อิหยังนี่ส้มตำอะไรอย่างนี้
น้ำ
ตำนรก
ตำแล้วลูก
ส้มตำยายเพิ่ง
เพิ่งไว้แล้วบัดนี้ฮะอ่าของน้ำมันมี ยังห่องกระจวงไว้ได้บัดนี้ เอาบักนาว
น้ำปลากับบ่มี
น้ำปลาบ่ใส่ ใส่หยัง ใส่เข้าไป
กับปลาร้าแม่ตัว
บัวบ่ใส่ ของแม่เจ้าของบ่กิน อือ
อยากไปเที่ยววะบ่มีกางเกงวะ
เทใส่เลย
ตสะดวกม่วนระเบ้อปติ เที่ยววันดีกว่าวะ
อ๋อมันเก่งเลยมันจริงเหรอ
ใส่เบิดเลยหน่วยนี่
เกมมือขึ้นด้วยนี่ เบอร์สิบเอ็ดนี่
เก่งหอยยังเก่งหอยสิเบิดล่ะ
เก่งไหนมาใส่อีก
โอ้โอ้เราเอาให้ขึ้นนวมจังซี่วะ ใส่ได้บ่นี่ ถึงน้ำไปซื้อมั้งนี่ โอ้ยใส่ได้อยู่ แม่นบ่ล่ะ คักอีเตะบอล ข้ามเตะซื้อดอกซุมื้อนี้นั่นไปแล้ว
ที่เหนื่อยทีการเจอ
ซ่อมคอเนาะบ่รู้จักบ่อ่าซิกเนเจอร์ เฮ้ยเฮาอย่าเพิ่ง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 
โอ้ได้ก็ได้ย่างดีไปแล้ว
ตามก่อน
ต้องได้ก็ได้ เอ้ยเต้บ่ดีเลย
พับ
หอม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 
พอ พอแล้วนี่ เราบ่ได้ใส่เบิดมันหลายโพด พอ เอาอีกจักหน่อย เก็บไว้ ตามเทื่อหน้า ไปแดกไปแดก ใส่จองตวงตวง
ปิดโลโก้ไว้เนี่ย
สปอนเซอร์พวกเขาครับ
เสียงดัง
ชิมซะก่อนก่อนที่ไปเตะบอลหั่น
แต่ซิมนี่แต่ แต่ซิมนี่
อันซีมันบ่นี่
อืม
สบายปากลำบากตูด
ดูสิครับ พริกลอยหน่วยเนาะ
บ่ฮอดดอก
แดงเป๊ะ
เอ้ยชิมเบิ่งกันเอา
นั่นเขา
ยังบอกเขา
กินใช้ได้
ตามสเก็ต
กินมันใช้ได้
มันจะยังไงเนี่ยมันจะกล้องเขามันจะดีใจเนี่ยมันจะ
รถข้ามได้เต็มที่รถอย่าง
เออ เป็นไงรสชาติ
เผ็ด
โอ้เผ็ดนะ
คือว่ากลับมาว่าก็มันยังไม่ด่าน
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
นี่ว่ากลับมากลับมาเห็นเจนนี่ให้ที่อยู่โรงพยาบาล
จานมาจินี่
จะฟอดจอด
กูแล้วนั่นแหละเอานะวะ
กลับมา เจนนี่ให้ที่อยู่โรงพยาบาล
ไปไปโรงพยาบาลแน่นี่
กินอยู่ตรงนี้เด้ยังไงเนาะ อยากอยู่เว้ยน้ำลายแตกมากๆเลย น้ำลายแตกมากๆเลย ยังเจ็บท้องอยู่
น้ำบ่ออก
จิ้มเลยไปนี่
โอ้เฮียเฮีย ชิมได้แล้วนี่มั้ยแม่
ช้อนมาหน่อย
โอ้ เฮียเฮียก็เอาอันเดียวกัน
โอ้ สุดยอดครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ มาเด้อ แม่พี่น้อง
สุดยอดมือดังแซ่บอีนี้
กินส้มตำนรก
ตัวห่วง
ทำยังไงเนี่ย
มาดูมาดู
เป็ด เจ้าบ่เจ้าเราเฮ็ดอ่ะ
เป็นไงครับ
ผ่านผ่านผ่าน ว่าเฮ้ยแห้ง
ครับผม
บักนาวได้ใส่อีก
อืม
อร่อย
เลื่อนหาน้ำมาครับไป
ที่แตก
ไปก็เล่นหนาหน้าเบื่อนี่ เบื่อหมุนมากันเบื่อหน้ามันก็เริ่มหัวก็เริ่มหัว เฮ้ยไม่ได้เพชรกว่านั้นโอ้ย
หน้าพี่หน้าพี่เบ๊ะ
ฮะ
หน้าพี่
มาครับผมบางอย่างนี่โอ้มันสิจัดกินดีๆครับเพิ่นฟ้าไปเตะบอลมันก็เลยเขาจะเอากินก่อนครับ เตะบอลไม่ได้เห็นนะเนี่ยเนาะ
แสบท้อง
อืม มันกินเป็นคนกินเผ็ดครับแต่มันสิกินได้โดนให้ผมเหมือนกันเลย สัวถึงที่สุด เอามาครับน้ำมือครับ สุดยอดเรื่องห่วงเรื่องเพชรเนี่ย อืมขนาดกินได้บักบุ้งถือบักน้ำเลยซื้อ โอ้
บายตอนบักพริก
แก้เพชรครับอันนี้ ลวกเสร็จมากๆสิดอก แซ่บมากแซ่บอยู่ครับ เผ็ด เผ็ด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 ได้ใจลิ จักสิเลือกกินหมองใดมันเว้ย อืม รอน้ำกูเลยแม่ ห่วย
โอ้ยน้ำตาแตกเลยวะ
โอ้ เผ็ดเลยมันเศร้ากินเผ็ดเศร้ากินไว้ในบาทนี่ครับ
อันมันแสบมันแสบอยู่
อืม โอ้ กินทรมานอย่าไปหาเฮ็ดเด้อครับเด้อครับไผกินบ่กินเฮ็ดมันไดนี่ผมก็สิแบบ เทื่อเดียวนี่แหละผมว่า
โอ้
อืมกินเผ็ดกินเผ็ด
โอ้โห
อืมเผ็ดขนาดครับ ป้าไม่เคยกินเผ็ดปานนี้เทื่อ เกิดมาเพื่อเทื่อนี้แหละ โอ้
อย่า
อืม สู่ต่อ ต่อมึงอยู่ไสวะ ถ้าไผกินเผ็ดบ่ได้กินแล้วแสบท้อง นี่ไปหาเฮ็ดเด้อครับ ผมเตือน ตักตักตัก
มีนมบ่วะ ปัดโอ้ บ่ไหวจะฟื้นครับ โอ้ย จักบาทครับ โอ้
ซื้อนมเนี่ย
ว้าย
เออเนี่ยเขาอ่ะ
โอ้ยสั่นเลย
สู้สู้
สู้รถตัวผู้เดียว
มือคือเป็นสั้นๆวะ มือครับมือสั้น โอ้ โอ้ น้ำมืดน้ำมืดน้ำมืด โอ้น้ำมืดน้ำมืด โอ้หน่าจะซาเนาะ ครับผมไปเลย ถ้าแบบ ใครอยากลองกินด้วยก็ลองกินเบื้องต้น ผมก็เทื่อนี่เทื่อสุดเทื่อสุดท้ายเนี่ย โอ้ น้ำตาจะแตก โอ้ซาเบิดปากครับไม่รู้สิว่าอย่างสั้นเบิด น้ำลายกับเหี้ยวันนี้ โอ้ นะครับคือจะกินได้แค่นี้นะครับ คือแบบสิจบคลิปได้ซ้ำนี้นะครับผมไม่ไหวเลย ถ้าใครมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ่ไหวเลยไปแล้วครับผม
เบิ้งครับ ความทรมานของเพิ่น <laughs> ไปได้ครับ
ปากว่าออกซาเบิด
ไป <laughs> ไปได้ครับบอกบอกอาการนะครับ
โอ้ซาเบิดหน้าปากกูนี่มือสั่นเบิดนี่ โอ้ นี่ไปหาเห็ดเดินมาอยู่ดิ
อย่าหาทำ
นี่ยาจะไปกินยาไปอยู่นี่ โอ้ โอ้ไหวเลยว่ะ ได้ซ้ำนี่แหละ โอ้เศร้าไทย